สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้เฮาสิมาตำปลีกล้วยพี่น้อง แต่ว่าเครื่องเฮาก็บ่ค่อยครบดอก แต่ว่าอยากกิน เดี๋ยวมายำซะก่อน อ่า ยำปลีกล้วยซะก่อน เออ เสียงดังแหน่เด้อพี่น้อง นึ่งข้าวนำ นึ่งข้าวเหนียว ฮ้อนๆ มากินกับตำกล้วยพี่น้อง ตำปลีกล้วย เคยกินบ่พี่น้อง ผู้ใดเคยกินตำปลีกล้วย เขาคือบ่เอิ้นตำเดือนกล้วยนะ นี่ ฝานฝานเป็นเส้นเป็นเส้นไปเลยพี่น้อง บางคนเพิ่นก็หั่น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 เอานะ แต่ว่าผมนี่มักจั่งซี้ แล้วแต่มัก มักไผมักมันพี่น้อง มักไผมักมัน แล้วแต่ความชอบของคน ไปหาอั่นผักมากินแกล้มก็บ่มี เอา มีผักกินแกล้มก็กินมันนี่ล่ะ ตำปลีกล้วยอย่างเดียวนี่ล่ะ พอดีเพิ่นให้ปลีกล้วยมาก็เลย เอาพอดีล่ะตำปลีกล้วยกิน ผมปาด ปลีกล้วยอันแช่น้ำลงเลยเด้อครับ เพราะว่าบัดห่ามันมียางมีหยังก็ สิได้อั่น ล้างออกนำ อืม ผู้ลางคนบ่มักกินเลยตำกล้วยตำปลีกล้วยมันว่า กินแล้วมันก็ไอเพิ่นว่า กินแล้วมันไอมันสมัก แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง เอา นี่ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วปลีกล้วย นี่พี่น้องเบิ่งเอา นี่ ปลีกล้วยเราเฮ็ดแล้วแล้ว แช่น้ำให้อันนี้มันออกจักหน่อย ให้ยาง กล้วยมันออกจักหน่อย ผู้ลางคนก็ว่าเอ้ยคือบ่แช่น้ำมันอิหยังก็เพิ่นว่าบ่ให้มันดำน่ะ ช่างมันแหล้ว ดำก็ช่างหัวมันแหล้ว ดำก็กินคือเก่าหั้นล่ะเพิ่นว่ามันบ่งามเพิ่นว่า บ่ได้ไปเฮ็ดขายเดะ เนาะพี่น้องเนาะ แช่มันไว้ในนี้ล่ะ นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งร้อนร้อนเดี๋ยวใกล้สิแล้วแล้วล่ะ เดี๋ยวเราสิไป ตำปลีกล้วย ครับผมมาเริ่มขั้นตอน การตำ ฮะ
ไปไว้ให้มัน
กระเทียมพี่น้อง พริก มักเผ็ดใส่หลาย บ่เผ็ดใส่หน่อย บากพริกบากพริก ใส่พริกสดลงไป นี่พริกแห้งพี่น้องพริกแห้ง ใส่ลงไปน้ำใส่ลงไปพร้อมพริกแห้งนี่ หกเลยเด้อครับ นี่ ใส่พริกแห้งลงไปด้วย เผ็ดบ่เนาะ มึงดู ป้าคืออะไร ใส่อีกจักหน่อย หลายหลาย อ่า เดี๋ยวมันสิบ่เผ็ดให้พี่น้อง ปีกล้วยเฮามันหลายครับ ใส่รสดีพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะมาสูตรไทยสูตรมัน ผงชูรสเสร็จแล้ว ใส่น้ำตาล ตื่มลงไป เฮ้ย ผู้ใดจุ่ม ตำซะก่อนตำให้มันแหลกๆพี่น้อง โอ้บ่ได้กินโดนแล้วนี่ ตำปีกล้วย พอดี เขาเจ้าเอามาให้ก็เลย ได้ตำพอดี เอา ตำแล้วแล้วตำบักพริก แล้วก็ อิหยังก่อนล่ะกระเทียมแล้วแล้วเฮาก็สิมาใส่เฮาสิมาปรุงเนาะ นี่ปลาแดกปลาแดก ปลาแดก ปรุงสุกเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องจักพอบ่พอนี่ นี่หยอดลงไป โอ้เบิดพอดี เอา อืม ใส่ปลาแดกเสร็จแล้ว ใส่บักเขียเคียพี่น้อง บักเขียเคีย บักเขียเคียบักเขียส้ม นี่ บักเขียเคีย บางคนมันก็ใส่มะขามเปียก ก็ มีอันใดก็ใส่อันนั้นพี่น้อง นะ บักเขียเคียเสร็จแล้ว บักนาว ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องบักนาวนี่ ขาดบักนาวนี่ไว้ไอคอกไอแคกก็ได้นี่ กินคำหนึ่งละไอ ไออยู่สามเทื่อ บักนาวบักนาว ผมมันล้างมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ที่ว่าเอ้ยเฮ็ดหยังนี่ เอามือบีเอาก็ว่า ใส่ลงไป ดื่มมันลงไป ดื่มมันลงไปอีก เอา นะ เสร็จแล้วก็ยั่ว ยั่วก่อนพี่น้องยั่วซะก่อน ก่อนเราจะเอาอันปีลง ยั่ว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  น้ำปลาจักหน่อย นัวบ่ฮอดพี่น้อง ความนัวไม่ถึง บักนาวอีก ความสมบ่ทันฮอด สมบ่ฮอดนี่ไอคักแท้เด้พี่น้อง สุดยอดสุดยอด อ่าเฮาใส่ปีกล้วยลงไปพี่น้อง อู้คือลายใช่ปะ <laughs> อืม แช่น้ำไว้มันบ่ค่อยดำปานใดเนาะ โอ้สิเต็มโคกเลย
ก็ปีบักใหญ่เนาะ
เออ
ปีบักใหญ่มันก็เต็มตัว
เอาใส่เรียบร้อย
เขือคืนซะนำมันเสีย
บ่มีบักเขือคืนนี่ล่ะ มันไม่มีมะเขือคืน หลายแต่น้อบัด นัวบ่น้อ ตำไปน้ำจมไปน้ำบ่พี่น้อง นัวลงคักๆให้มันเข้าเครื่อง ชิมเบิ่งบัด อืม บ่ทันนัว
โอ้ย มันนึกหลาย
ใส่ปลาแดก ลงไปอีก ว่ามันนี่นะ โอ้เป็นตาแซ่บเว้ย ดูนะ เอ้ย พูนจานบลูเลย อืมยังล่ะ อืม เป็นไงพี่น้อง พูนจานบลูเลย มาพี่น้องตำเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เฮา เอามาเก็บนี่พี่น้อง เอ้ย ตักใส่ เบิ่งพี่น้อง อืม บ่มีไอเพราะแอะ สำคัญนะครับตำปีกล้วยหรือตำกล้วยนะครับ ถ้าความส้มบ่ถึงบักนาวบ่ถึง ไอแน่นอนครับพี่น้อง มาครับกินน้ำกัน เสียดายแต่บ่มีปลาแดกตอน ถ้ามีปลาแดกตอนเนี่ยเอ้ย อืม ครับ